สวัสดีครับ วันนี้วันที่ หก ตุลา สองห้าหกหก นะครับ มาทำการบ้านหุ้น ดูกันว่าตลาดเป็นยังไงนะครับ เซตตอนนี้ก็เป็นขาลงอยู่นะครับ น่าจะยัง ไม่ขึ้นง่ายๆ เห็นแดงๆแบบนี้ นะครับ ถ้าเราไปดูย่อลงไปก็ เหมือนอาจจะมีการพัก แต่ก็ไม่แน่ใจว่าพักเนี่ยเพื่อจะลงต่อไหมหรือว่าพักออกข้างแล้วก็จะกลับขึ้นไปนะครับ เราก็ดูสัญญาณตามกราฟไปเท่าที่ เราเข้าใจนะครับ ถึงยังไงตลาดจะเป็นยังไงก็อยู่ที่หุ้นแต่ละตัวด้วยนะครับ ว่าใครถืออะไรไว้ ถ้าขายเพื่อความปลอดภัยเราได้กำไรก็ขายก็ก็ออกมาก็โอเคครับ เอาลองมาดูกันบ้านดูก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่ได้ ทำนานละ อันนี้ทำไว้ดูโฮม อันนี้ผมตีคร่าวๆไว้นะครับ ก็เท่าที่เคยทำเอาไว้เนี่ย รูปแบบการทำการบ้านก็ ถ้าเราใช้ ตัวนี้เราก็จะเห็นราคาจริงเห็นไหมครับ แล้วเราก็วัดลงมาเปอร์เซ็นต์ที่เรารับได้ ถ้าถึง ศูนย์จุดแปดเก้า เราก็ออกนะครับ เพราะหุ้นเศษสตางค์นี่ก็โดนเยอะนะครับ มีอาจารย์ที่ผมเคยไปเรียนอาจารย์แกบอกไว้ว่าเออถ้าเป็นหุ้นเศษสตางค์เนี่ย มันจะหนักกว่าหุ้นเต็มบาท อันนี้เป็นหุ้นไม่เต็มบาทก็ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นี้เราก็จะโดน โดน โดนไปหลายเหมือนเหมือนกัน อันนี้จริงๆมันก็ออกแนว sideway นะครับ แต่ก็พอดีเห็นเนี่ย เพราะที่ผมใช้แท่งเทียนนี้ก็เลยเห็นว่ามันเป็นสองเขียวแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเป็นแนวต้าน ย่อไปเนี่ย มีตรงช่วงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันเป็นโอกาส เพราะว่าเครื่องมือมันแจ้งบอกมานะครับ ว่ามันน่าจะเป็นโอกาสเข้า เพราะเฮกินชิมันต้องเป็นอย่างเงี้ยครับ สองเขียวเงี้ย หรือเขียวแรกเต็มแท่ง หรือว่าเขียวสองเต็มแท่งก็ น่าเสี่ยงเข้าไปดูแล้วก็วาง stop loss นะครับ บวกกับ แมค ดี เนี่ยอยู่เหนือศูนย์ แต่ก็ ยังอยู่ใกล้ๆเส้นศูนย์นะ แต่ก็พยายามจะตัดสัญญาณขึ้นไป ก็อาจจะมีแรงส่งขึ้นไปได้นะครับ ผมก็เลยตีเส้น เอาไว้ คือเส้นเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้นานแล้วนะครับ แต่ก็ถามว่ามันก็หลายๆคนหลายๆท่านเขาก็ใช้กันนะ หลายๆช่องผมไปลองไปดูก็เออเขาก็ มีส่วนมันเป็นส่วนให้เราตัดสินใจครับว่าถ้าพ้นเส้นเนี้ยหรือไม่พ้นเส้นเนี้ยเราจะมีการ action ยังไง เราก็ใช้เครื่องมือง่ายๆแบบนี้แหละครับนะครับ อี เอ็ม เอ พันๆกันอย่างเงี้ย จริงๆมันก็เป็นแนว sideway ถ้าเราย่อลงมาเห็นไหมครับ คือมันไม่ได้แยกกันเป็นชัดเจนเหมือนเป็นเทรนแบบนี้นะครับ อ่ะอันนี้ดูโฮมลองดูนะครับ เพราะว่าการบ้านที่ผมทำเนี่ยผมก็ทำแบบ เห็นทรงแล้วก็ทำตามความเข้าใจของตัวเองนะครับ ก็ ไม่ บางทีผมซื้อไปมันก็ไม่ได้อย่างอย่างอย่างที่คิดนะ มันเพราะว่ามันเขาถึงเรียกเป็นการทำการบ้านเผื่อเอาไว้ มันไม่ได้เป็นการ อะไรล่ะแต่กราฟมันไม่ได้เป็นตามการคาดคะเนทุกครั้งหรอกนะครับ เพราะว่ามันคือห้าสิบห้าสิบนั่นแหละ ผมผมผมเคยบอกมาแล้วแทงหวยอะนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเขียวเขียวแรกนะครับ อืมที่ผมเข้าเนี่ยผมก็ดูว่าเนี่ยผมใช้เส้นแปด ยี่สิบเอ็ด แล้วก็แปดสิบเก้านะ ราคามันอยู่เหนือเส้นแปดสิบเก้าเนี่ยก็ดูว่าจะเป็นเทรนขายังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่เริ่มจะขึ้น แต่มันเรียบๆกันเนี่ย มันขึ้นมาได้ไม่นานเพราะว่ามันก็ออกแนว sideway อี เอ็ม เอ จะเริ่มมาบีบเข้าหากันนะครับ ดูแท่งเทียนแล้วเห็นเป็นสีเขียว ผมก็เลยคิดว่าอยากจะลองเสี่ยงดู แต่อันนี้ผมวางเอาไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะเยอะไป ซึ่งวางนี่มาจากราคาราคาปิดของเขาเมื่อวานนะครับ แล้วก็ ลากเปอร์เซ็นต์ลงมาว่าเราเนี่ย จะยอมได้แค่ไหน จะเป็นสามอันนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นห้าอย่างเงี้ย แต่อันนี้หุ้นสิบบาทผมก็เลยดูว่า อ่ะเอาลงมาเผื่อสะบัดแล้วกัน คือบางตัวแต่ละตัวความรู้สึกเราจะไม่เหมือนกันเวลาเราดูเนาะ ถึงแม้แล้วว่าเรามีทฤษฎีดูนะครับ โลจริงๆเวลาเขาเล่นกันเนี่ยเขาก็จะต้องแบบ ถ้าตามทฤษฎีเลยก็จะเป็นโล อย่างบางที่เนี่ยครับ นับจากลงตรงเนี้ยขึ้นมาแล้วก็ ย่ออย่างเงี้ยเราขึ้นไปก็ถ้ามันผ่านไฮ ก่อนหน้าเนี่ย เหมือนเขาจะเรียก pattern N น่ะนึกออกไหมครับ นึกภาพออกไหมผมก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองวาดดูนะ แนวนี้ก็ไม่ได้ใช้นานแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็เคยเรียนเรียนมา เนี่ย ถ้าราคามันลงมาตรงนี้แล้วเรานับตรงเนี้ยขึ้นเป็น N ขึ้นไปเงี้ยอ่ะมันผ่านเนี่ยเขาก็จะซื้อกันตรงนี้ บางคนนะครับ บางบางอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ บางแนวบางบางสำนักอย่างเงี้ยอืม ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเพราะว่าการวิเคราะห์การดูสไตล์แต่ละคนไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ตัว Human ทำ frame day นะครับ แล้วก็ แมค ดี นี่อยู่เหนือศูนย์ก็อาจจะวกขึ้นไปตัด อาจจะ มีแรงส่งให้มัน วันนี้อาจจะเป็นอีกเขียวหนึ่งก็ได้ไม่แน่ ถ้าเราเข้าเราดูตอนบ่ายเข้าจะเข้าหรือว่าจะดูตอนเช้าเนี่ยเข้า เอ ที โอ ไปก็ก็แล้วแต่การพิจารณาของแต่ละคนนะครับ อิชิไอชิเนี่ยเขียวเดียว อันนี้ผมตีเทนเห็นว่าเป็นเทนขึ้น แล้วก็ อยู่เหนือ อี เอ็ม เอ หมดเลย ก็เลย คิดว่าอยากจะลองเสี่ยงดู แต่ก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่านี่มันก็แนวต้านละ อาจจะไม่ทะลุก็ได้ หรืออาจจะทะลุไปก็ได้ ซึ่งเราก็ คาดเดาไม่ได้นะครับ เพราะอย่างผมใช้ Parabolic เอส เอ อาร์ ดูประกอบบ้างนิดหน่อยอย่างเงี้ย Parabolic เอส เอ อาร์ ถ้าอยู่ข้างล่างเนี่ยก็หมายความว่าหุ้นเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่ เนี่ยถ้าเป็นอยู่ข้างบนเนี่ยหุ้นก็เริ่มตกลงมา เราก็ดูเอาง่ายๆแบบนี้ก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าดูเชิงลึกเนี่ยแต่ละคนอาจจะต้องไปดูว่าในแต่ละเครื่องมือครับเขา มีเทคนิคเชิงลึก กันยังไงเพื่อดูแลให้มันแม่นนะครับ ตอนนี้ก็ แมค ดี ออก sideway นะครับ พักตัวก็เลยไม่แน่ใจว่าจะขึ้นไหมแต่ก็ผมก็ทำการบ้านเอาไว้ อันนี้หกก็จะหนักหนาไปหน่อยเหมือนกัน ขอย่อขึ้นไปอีกหน่อยแล้วกันนะครับ เอาเอาเป็นที่ low ของแท่งเลย คือโดนก็คือโดน คือหุ้นถ้าเขาจะ ขึ้นนะครับ ก็จะไม่ย่อลงมาโดนข้างล่าง ถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่าอันเนี้ยเป็นสองเขียวเงี้ย ไอเราก็จะไม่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 โดน low ที่ stop loss นี้แหละ มันก็จะขึ้นไป แต่ถ้าโดนก็คือโดนครับ เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ควรจะเกิน สี่ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ เมื่อกี้ผม หกเปอร์เซ็นต์ ผมก็กว้างไปหน่อย คือด้วยความที่บางครั้งเราก็กลัวที่จะหลุด low นะครับ เนี่ย มันมี low อยู่ตรงเนี้ย แต่ตามทฤษฎีของเขาเนี่ยเขาก็คือให้อยู่ที่ low เลยนะ แต่ว่าถ้า low นี่ก็ หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมใส่ไปสี่ก็อ่ะ ประมาณสี่นี่แหละครับ อิชิ เค ซี จี เค ซี จี นี่จริงขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็จะชนต้านแล้วด้วย ผมแค่มา นับว่า ถ้าเรานับจริงๆนะครับ อันเนี้ย เอานี่ออกก่อนก็ได้เพราะเห็นเป็นเทนชั่นชัดอยู่แล้ว แดงแล้วมาเขียว แล้วเขียวสองเนี่ยเขาก็ไม่ทำว่าทำไม่ทำ high ก่อน ไม่ low ยกแต่ว่า high ไม่ เอาก็ฟาวไปแล้วก็มาดูอันนี้ อันนี้กลายเป็นว่าเท่ากัน high กับ low เท่ากัน เนื้อเทียนน้อยลงไปด้วย นะครับ แต่พอมาแท่งสุดท้ายเนี่ยเมื่อวานเนี่ย ยก high ยก low อ่าพอเข้า ดูแล้วน่าจะเข้าแนวทางที่กราฟ บอกสัญญาณก็เลยเอามาทำเป็นการบ้านนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำความเสี่ยงไว้ ลองใส่เข้าไปตรงนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ เอาโลให้นี้ก่อนแล้วกันครับ ผมก็แค่คิดว่าอาจจะ อาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะพอไปขึ้นอยู่เพราะเซตตอนนี้ก็เริ่มจะตื้อๆ แต่วันนี้วันศุกร์นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีทิ้งไหมเพราะวันศุกร์อาจจะแบบคนขายออกไปเยอะหรือเปล่า ปกติผมก็ไม่ค่อยได้ สนใจกับตลาดหลักสักเท่าไหร่ คือ มันมีความสัมพันธ์กันนะครับ มันมีความสัมพันธ์กันระหว่างตัวหุ้นกับตลาด เพราะหุ้นก็อยู่ในตลาดถูกไหมครับ แต่บางครั้งอ่ะหุ้นบางตัวครับ เนี่ย มันก็เหมือนมีสัญญาณที่จะขึ้นได้ หรือมันก็สวนในขณะที่เซ็ตลง เราดูภาพเซตนะครับ เซตเนี่ยอันนี้มี มีก้านะ แต่ถ้าเป็นเราไปดูเซต เนี่ยเซตยังเป็นอย่างนี้อยู่ใน time frame day เหมือนกันเห็นไหมครับ เซตลงอย่างเงี้ย แต่เมกา เป็นเทรนขึ้นอ่ะเราก็เลยอืม บางครั้งถ้าเพื่อความปลอดภัยบางคนก็จะไม่ซื้อมันก็ปลอดภัยเหมือนกันเพราะว่าถ้าการที่เราไม่ต้องรีบซื้อมันก็ไม่เสียเงินเนาะ แต่ใครที่จะเข้าแล้วดูทรงแล้วก็วาง stop loss ไว้มันก็ช่วยเราได้ครับอันนี้ อันนี้ขึ้นไป ตีขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ สามนี้แล้วกันครับ ขยับกันไปนะครับ สามจุดแปด ก็เกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ อันนี้แดงไม่แน่ใจว่าจะลงมาไหมนะครับ เพราะว่าทำโลต่ำละ ถ้าดูจาก pattern แบบนี้นะครับแท่งเทียน ไฮเกนาชิก็ แต่ไฮเกนาชิเนี่ยยังเป็นสัญญาณว่าอ่ะเนี่ยน่าจะเป็นสัญญาณที่เข้าได้นะครับ ก็เลยทำการบ้านเอาไว้ก่อน เนี่ยผมเอาเส้นเทนเนี่ยบางทีเราตีแบบเทนเล็กเทนใหญ่เงี้ยเราตีแบบอ่ะเบรกขึ้นไปแล้วก็อาจจะมีโอกาสมุมมองแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ดูแล้วก็ถ้าผมตีไว้แบบเนี้ยอ่ะมันเบรกไปแล้วก็มีโอกาส น่าจะลองเข้าไปซื้อได้แล้วก็ไฮเคนที่เป็นสองเขียว ราคาอยู่เหนือเส้น อี เอ ทั้งสองเส้นก็ มีโอกาสเช่นกัน แมค ดี อยู่เหนือศูนย์แต่ยังไม่ตัดสัญญาณ ตรงนี้ histogram สีแดงอ่อนก็คือเป็นอ่อนแรงหน่อยหนึ่งนะครับอาจจะออกข้างก็ได้ไม่แน่ใจเนี่ยเครื่องมือมันบอกเราเราก็ค่อยตีความไปแต่ละระดับ วงดูเป็นข้อก็ได้ครับเนี่ยข้อหนึ่ง ข้อสองข้อสามอะไรเงี้ยเราก็ทำเป็น checklist ไว้ก็ได้ครับ อ่านี่นะครับ มีก้าเผื่อไว้ นี่ก็สองเขียว แต่จริงเป็น sideway นะครับเพราะว่าเนี่ยอันนี้ผมตีอันนี้ตีคร่าวๆเลยนะผมก็ตีไม่แม่นหรอกแต่แบบตีเผื่อไว้ดูเฉย เนี่ยบางคนใช้ Fibo ก็มาตีแบบนี้อ่ะมันถึง หกจุดแปด แต่ถ้ามันเลยมีโอกาสไปต่อหรือถ้ามันย่อลงมา ไม่ผ่านขึ้นไปต่ออีกก็เด้งลงมา คือเหมือนฟิโบนัชชีบางทีมันเป็นเส้น แนวรับแนวต้านชนิดหนึ่งครับเนี่ยมันก็เป็นแนวนอน ผมมาออกก็เราก็จะเห็นเป็นปกติ ตี trend line แบบนี้แล้วก็เบรกขึ้นไปแล้ว ถ้าอันนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ ผมเอาที่สี่นี่แหละ น่าจะพอได้อยู่ครับ แมค ดี อยู่ใต้เส้นศูนย์นะครับกำลังจะตัดสัญญาณแล้วก็ ไฮเกนเป็นสองเขียวแล้ว ราคาอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ ทุกๆเส้นนะครับแต่เนี้ย อี เอ็ม เอ มันเป็น sideway อยู่ก็ไม่แน่ใจอาจจะส่งผลทำให้ออกข้างก็ได้หรือว่าไม่มีแรงขึ้นต่อไปก็ได้ parabolic เพิ่งจะมาตัวหนึ่งก็ ก็ดูไปครับเพราะมันคือการบ้านเราก็ดูไปถ้า ดูแล้วไม่น่าเข้าเราก็ไม่ต้องเข้าแค่นั้นนะครับ ฝึกทำการบ้านไปเรื่อยๆเซเป้ครับ เซเป้ตัวนี้ก็สองเขียว อันนี้เป็นแนวรับที่ลงมาแล้วก็ไม่ผ่าน ก็เลยมองว่าอาจจะกลับขึ้นไปได้แนวต้านบนนี้นะครับ เพราะว่าเนี่ยตัวนี้ก็เหมือนเป็นตัว U ครับ ถ้าจะกลับขึ้นไปแต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะขึ้นไปไหม แม็กดีตัดสัญญาณแล้วอยู่ใต้ศูนย์ histogram มีแรงขึ้นมาเป็นสีเขียวเข้ม อืม ก็เลยแต่นี้ห้านะครับผมขอขอขอปรับขึ้นไปอีกหน่อยแล้วกัน เพราะว่าห้านี่ดูน่าจะหนักหน่วงไปหน่อย ครึ่งแท่ง ครึ่งแท่งก็กลัวโดนนะครับ ประมาณนี้แล้วกันครับ สี่หน่อยหนึ่งก็ยังดีครับ แต่หน้างานดูได้อีกทีนะครับ หน้างานเราสามารถที่จะปรับได้ ปรับได้อีก ถ้ามาตรงใต้นี้ล่ะ สามจุดหก เนี่ยครับ เพราะว่าความเสี่ยงอะเราแต่ละคนรับได้ไม่เท่ากัน ฉะนั้นก็สามารถยืดขดการวัดความเสี่ยงนี้ได้นะครับ สองเขียวแล้วก็แค่มีแนวโน้ม อันนี้กลัวโดนหนักก็เลยมา มาที่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้ามันจะขึ้นไปมันจะไม่น่าจะลงมาโดน ราคาน่าจะข้างบนนี้ อืม เอส วาย เอ็ม ซี ครับ อันนี้ก็สองเขียว อันนี้ตีเทนติดไปหน่อยนะ แต่ว่าตอนแรกผมตีจากแบบนี้ไง แต่จริงตีแบบแบบแบบทั้งสองแบบก็ได้ครับ เห็นบางคนก็ตีแบบชนิดแบบใกล้มาก เห็นเขาเรียก speed line หรืออะไรเงี้ย ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้แบบนั้นหรอก เวลาเราโดนสอนมาเราตีกว้างๆเนื่องจากยอดลงมาอีกสักจุดสองจุดเนี่ยมันก็จะผ่าน low ที่ต่ำสุดเนี่ยครับ ถ้าราคาเบรกขึ้นได้ก็คืออาจจะกลับขาขึ้น ก็ตามสัญญาณที่เขาบอกมานะครับ ตัวนี้ยังไม่ทำเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวดูว่า สี่เปอร์เซ็นต์ โหแท่งหนึ่งก็ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วตรงนี้ งั้นก็กลับไปนู่นเลยครับ stop loss ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นี้เลยครับ หลุดก็จบครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีเป็นสัญญาณแล้วนะครับว่า เอ่อ จะขึ้น เพราะว่าเป็นเฮเกนสอง แล้วก็อยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ แม็กดี อยู่เหนือศูนย์นะครับ ถ้าเราดูแบบนี้ ตีให้อีกอันหนึ่ง ถ้าเอาตามทฤษฎีที่จะ stop loss ที่ low นะครับ ราคานี้แล้วมา low อืม สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่ใช่น้อยนะฮะ ถึงบอกว่าบางทีมันอยู่ที่ใจอะครับ ผมเองบางทีก็ไม่ไหวนะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมจึงต้องพยายามขยับขึ้นมานะครับ อืม สี่เปอร์เซ็นต์ หลุดก็เลิกกันครับ ก็ไปหาตัวอื่น ตัวสุดท้าย ที เค ซี อันนี้เป็นเขียวแรกนะครับ ก็เลยทำเผื่อไว้เอา trend line มาตี อ่ะเบรกขึ้นมาแล้ว แล้วจะไปต่อไหมก็ไม่แน่ใจถ้าเป็นดูแท่งเทียนไฮ candle ปกติขึ้นเป็นสองแท่งแล้วนะครับ สองแท่งยาวด้วย วัดเปอร์เซ็นต์ลงมา หกเปอร์เซ็นต์ สี่จุดเจ็ด ตีไว้ครับ สี่จุดเจ็ด แล้วก็ไปข้างบนต้านไว้นะครับ ประมาณนี้ ปกติผมก็ตีตามความเคยชินนะ จริงๆแล้วแนวต้านผมไม่ค่อยได้ตีสักเท่าไหร่หรอก แต่เราตีไว้ดูเป็นเพื่อเส้นระวังก็ได้ครับ เพราะว่าใช้แท่งเทียนปกติเนี่ย มันก็จะเป็นแท่งแบบนี้เห็นไหมครับ เราก็จะต้องหาแนวรับแนวต้าน แนวต้านก็เป็นยอดอย่างเงี้ย เราก็ถ้าผ่านไปชนตรงนี้ขายก็ได้ หรือขึ้นไปอีกหน่อยตามเปอร์เซ็นต์ที่คนต้องการที่จะล็อกกำไรแล้วก็ขายเงี้ยครับ แต่ถ้าเป็นไฮเกนเนี่ยเราก็จะดูสีไปเรื่อยๆ เปลี่ยนสีก็ออก รันขึ้นไป เปลี่ยนสีก็ออกเนี่ยครับ ในแต่ละเครื่องมือต้องลองไปหาดู YouTube ที่เขามีรายละเอียดอย่างช่องต่างประเทศบ้าง หรือว่าในประเทศไทยที่มีคนสอนอะไรเงี้ยครับ ก็แต่ละเครื่องมือเขาก็จะมีมุมมองการใช้ไม่เหมือนกันขนาดเส้น อี เอ็ม เอ ครับ เส้น อี เอ็ม เอ Moving Average Exponential เนี่ย คนยังใช้เส้นไม่เหมือนกันเลย คุณสังเกตไหมว่าตลาดให้มา ห้า เส้น ห้า สิบ ยี่สิบห้า เจ็ดห้า สองร้อย อย่างผมยังมาเอาเลขของ Fibonacci เลยมาใช้เนี่ยครับ เส้น แปด เส้น ยี่สิบเอ็ด เส้น แปดสิบเก้า เงี้ย มันแล้วแต่คนชอบอะครับ มันบวกลบกันแล้วก็มันก็ไม่ได้หนีกันมากสักเท่าไหร่ แต่ก็ลองลองลองใช้ดูครับ โอเคครับ งั้นวันนี้ก็มีทำการบ้านเป็นตัวอย่างกรณีศึกษาไว้นะครับ เป็นแนวการทำการบ้านในมุมมองของสไตล์ของผมเอง ของท่านอื่นก็อาจจะมีของสไตล์ของตัวเองนะครับ ก็ลองดูในมุมตัวเองที่ดูแล้วว่ากราฟมันให้สื่อความหมายบอกท่านยังไงว่าจะซื้อจะขายแบบไหนนะครับ ก็ลองทำการบ้านกันต่อไปดู เพราะว่าในเมื่อเราเราอยากจะซื้อครับ เราไม่รู้จะหาหุ้นที่ไหนเนี่ย ถ้าในเด็ก Trading View เนี่ยมันจะมีตัวเนี้ยครับ Hot List นะครับ มันก็เราก็ไปหาตามนี้ได้พวก Change Gainer พวก Top Gainer พวก Rank เงี้ยครับ หรือว่าเวลาเขาสแกนเนี่ย มันก็จะมีให้เลือกอยู่แล้วนะครับ เนี่ยมี Top Gainer มีอะไรแบบเนี้ยข้างล่าง New Month High มีเยอะครับ หรือแต่เช้าๆ หรือมีข่าวอะไรเงี้ย เอาตัวหุ้นที่โบกอะครับ ส่งมาให้เราดูเราเอามาเปิดกราฟดูเอง ถึงแม้ว่าเขาจะเขียนตัวเลขแนวรับแนวต้านแล้วก็ตามนะครับ มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะจะจะถูกต้องซะทุกครั้งไปนะครับ เนี่ยอย่างบางทีอะครับ ผมก็ไปดูดูพวกที่เขาส่งมาเช้าๆเงี้ย เราก็ดูบ้างเงี้ยครับ มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ เนี่ยครับอย่างเงี้ย เนี่ยเราก็เอาพวกเนี้ยมาตีมาดู เนี่ยอย่าง อี ซี เอฟ อย่างเงี้ย แล้วเราก็มาดูว่าทรงที่เขาให้เรามามันเป็นยังไงอ้าวลงเห็นไหมครับ อี ซี เอฟ เนี่ย โบกแต่ละโบกที่เขาหาหามาเนี่ยครับ นี่นะครับ อี ซี เอฟ Time Frame Day เขาบอกมาว่าหุ้นจับตา volume เข้า มันก็เป็นการดูอีกบางมุม บางคนก็ใช้ดู volume บางดู บางคนก็ใช้ดูทรงกราฟ ถ้าเป็นแบบนี้ผมก็จะไม่เข้า เพราะว่ามันจะเป็นขาลง อ่ะ เมื่อกี้ ที เอช ซี โอ เอ็ม อันนี้แถมแถมดูนะครับ ไทยคม ไทยคมยังเป็นอย่างนี้นะครับ ก็หลุด แปดสิบเก้า แต่วันนี้เออแต่เมื่อเออเมื่อวานกลับขึ้นมาก็อาจจะดูพิจารณาก่อน เราอาจจะเลื่อนเส้นเอามาไว้ข้างล่างว่าถ้าเราสนใจจะเข้าอย่างเงี้ย เส้นมันตัดกันลงมาแล้วอย่างเงี้ยครับ บางคนใช้ อี เอ็ม เอ ตัดกันก็ไม่เข้าแล้วครับ นั่นคือหมายถึงว่าสัญญาณขาย คนใช้ อี เอ็ม เอ ตัดกันก็คือพอตัดเราซื้อ แล้วก็ไปตัดขาย อันนี้ก็อีกเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ถึงบอกแต่ละคนไม่เหมือนกัน ลองค่อยๆ ลองค่อยๆศึกษา ค่อยๆดูไป หลายๆช่องก็มีเทคนิคหลายๆหลายๆเทคนิคเราก็มาปรับประยุกต์ใช้กับตัวเองนะครับ หรือว่าถามเพื่อนๆ ถามกลุ่มที่เราเคยอยู่เคยเรียนเคยอะไรอย่างเงี้ยครับ ว่ามีมุมมองยังไงดูยังไง ตัวเราดูแบบไหนเอามาประยุกต์ใช้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปบ่อยติดต่อนะ คือถ้าติดต่อบ่อยๆนี่ก็อาจจะแบบลอง คือท่านใดที่มีหุ้นมีอะไรก็ลองพิมพ์พิมพ์เอาไว้ทิ้งเอาไว้ เผื่อว่าจะลองเอามาทำเป็นเคสกรณีศึกษาดูนะครับ ว่าซื้อตัวนั้นตัวนี้มาแล้วเนี่ยเข้าเพราะอะไรนะครับเราจะออกยังไงเงี้ยครับ ออกตรงไหนใช้อะไรดูเงี้ยครับ ก็ลองแลกเปลี่ยนมุมมองกันดู เพราะผมเช่าทุกคนเข้ามาในตลาดแรกๆอ่ะมีดอยมาทั้งนั้นเลยครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังมีติดอยู่นะ อืม มันไม่มีใครไม่เคยมีแผลนะครับ ก็ปัจจุบันก็เราก็เลยต้องพยายามฝึกแล้วก็ป้องกันตัวให้ดีที่สุดอะนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าเผื่อมีตัวหุ้นอะไรก็ลองพิมพ์พิมพ์ทิ้งไว้ดูก็ได้ครับ แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะเข้ามาดูได้ทุกวันไหมนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปทุกวัน บางทีมีโอกาสก็อ่ะเข้ามาทำซะหน่อยอะไรเงี้ยครับ มาดูฝึกฝึกทำกันบ้านไปแชร์แชร์มุมมองไปนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม